สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูหมูก้อนทอดผัดซอสกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่หมูสับ กระเทียมสับ ซอสมะเขือเทศ ไข่ไก่ ต้นหอม แล้วก็หอมใหญ่แค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการมาหมักหมูก่อนนะคะ วันนี้เราใช้หมูสับครึ่งกิโลนะคะ เราก็จะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยดำค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ กระเทียมสับ วันนี้เราจะใช้ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าใครชอบมากชอบน้อยกว่านี้ก็ปรับเพิ่มรสได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ บีบๆเขานิดนึงนะคะ หมูมันจะได้มีความนุ่มเวลาที่เราเอาไปทอดค่ะ วันนี้ที่เราปรุงรสตรงนี้ไม่จัด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของน้ำซอสนะคะ เพราะว่าเราจะเอาตัวหมูก้อนทอดนี้ไปผัดซอสอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอดูว่าคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้เรามาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาหั่นหอมหัวใหญ่กันนะคะ หอมหัวใหญ่นี่เราก็จะเอามาผัดในน้ำซอสนะคะ ก็จะทำให้มีความหวานขึ้นค่ะ นี่นะคะ เราก็ซอยเป็นเต๋าฝอยๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่เราจะเอาไว้โรยหน้าหน่อยเดียวนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วนะคะ ก็ให้เรานำหมูใส่ลงไปได้เลยค่ะ ช่วงแรกยังไม่ต้องคนเขานะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเซ็ตตัวสักหน่อยก่อนค่ะ พอดูว่าหมูเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ค่อยๆกระจายเขาค่ะ หอมมากๆเลย ทอดจนหมูสุกเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ทอดจนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาทำในส่วนของน้ำซอสกันนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ซอสมะเขือเทศ สองช้อนโต๊ะค่ะ หอมหัวใหญ่ที่เราซอยไว้นะคะ หนึ่งหัวค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ให้เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันนี้เราก็คือรอให้หอมใหญ่เขาสุกสักนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบให้หอมใหญ่นิ่มๆ ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบทานหอมใหญ่กรอบๆ ก็แป๊บเดียวก็เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ น้ำซอสได้ประมาณนี้ก็คือโอเคละค่ะ ก็ให้เรานำหมูก้อนใส่ลงได้เลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยที่สุดเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกซอสนิดนึงนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูหมูก้อนทอดผัดซอสทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆ ลองทำกันดูนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนู
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ